จะใช้มอยเจอไรเซอร์ยังไงให้เห็นผลได้ดีและเห็นผลได้ไวนะคะ ได้รับการทดสอบจากคลินิกแล้วว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าไนอาเซลามายทั่วไปเนี่ยถึง สิบ เท่าเลย ช่วยควบคุมความมันด้วยนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็จะช่วยในเรื่องของผิวที่ไม่สม่ำเสมอด้วยนะคะ คือน้องเห็นผลเร็วมากๆ ผิวหน้ามีความชุ่มชื้นขึ้นมากๆนะคะ รอยแดงที่เหมือนรอยสิวช่วงหน้าแก้มเนี่ยก็คือยุบหายไปหมดเลย เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ปลอบประโลมผิวของเรานะคะ ไม่ให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First LAZY นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาแชร์มอยเจอไรเซอร์ที่เรากำลังใช้อยู่ในตอนนี้นะคะทุกคนเราก็บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ช่วยกู้ผิวหน้าของเราได้ดีมากๆนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำผิวไม่ฉ่ำผิวไม่ฟูนะคะ อยากจะให้ดูคลิปนี้มากๆเลยนะคะทุกคนเราก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนที่อยากจะมาแชร์ว่าจะใช้มอยเจอไรเซอร์ยังไงให้เห็นผลได้ดีและเห็นผลได้ไวนะคะมอยเจอไรเซอร์ที่เรากำลังใช้อยู่นะคะ จะเป็นตัวนี้เลย MSH Niacinamide Brightening Moisture Gel จากแบรนด์ SKINTIFIC ค่ะ หน้าตาแพ็กเกจนะคะ ก็คือจะเป็นตัวกระปุกสีชมพูนะคะ ตัวกระปุกจะเป็นผิวด้านๆ มีความเรียบหรูนะคะ มีบอกชื่อแบรนด์ชื่อรุ่นนะคะ มีมีบอกสารสกัดและคำเคลมที่ด้านหน้ากระปุกนะคะ ตัวนี้เนี่ยน้องจะมาในปริมาณ สามสิบ กรัมนะคะ ก่อนที่จะไปพูดถึงคำเคลมของน้องเขานะคะ อยากจะพูดถึงสภาพผิวเราก่อนที่จะได้ใช้น้องก่อนนะคะ อันดับแรกเนี่ยก็คือมีผิวแห้งนะคะ ส่วนตัวเราจะเป็นคนผิวผสมนะคะทุกคน แต่ว่าบางช่วงอ่ะก็คือผิวแห้งแบบหนักหน่วงเลยทุกคน คือจมูกลอกแต่งหน้าออกมาก็คือเห็นได้ชัดว่าผิวลอกแต่งหน้าเป็นคราบนะคะ แล้วก็ผิวดูหมองคล้ำนะคะ มีสิวผดขึ้นที่หน้าผากด้วย แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของรอยสิวนะคะ แล้วก็จะมีตุ่มสิวทุกคนขึ้นที่ช่วงหน้าแก้มคือหลายเม็ดมากๆนะคะ จะบอกก่อนว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้ใช้มอยเจอไรเซอร์ตลอดนะคะ คือผิวแห้งทีถึงจะหยิบมาใช้ทีนะคะ อันนี้คือไม่ถูกนะคะทุกคน มอยเจอไรเซอร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นสภาพผิวไหนนะคะ เพราะว่าผิวของเราเนี่ยต้องการความชุ่มชื้นนะคะ และหลังจากที่เราได้ใช้น้องตัวเนี้ยก็คือสภาพผิวดีขึ้นมากๆเลย อันนี้เนี่ยจะเป็นสูตร MSH Niacinamide นะคะ จะเป็นสูตรเฉพาะจากแบรนด์ SKINTIFIC เลยนะคะ ความพิเศษของเขาอยู่ตรงนี้เลยทุกคน เพราะว่าสูตร MSH Niacinamide เนี่ยนะคะ ได้รับการทดสอบจากคลินิกแล้วว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าไนอาเซลามายทั่วไปเนี่ยถึง สิบ เท่าเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือจะทำให้น้องเห็นผลได้เร็วช่วยฟื้นฟูผิวได้แบบเร่งด่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยดำรอยแดงนะคะ ช่วยซ่อมแซมผิว ช่วยให้ความยืดหยุ่นแก่ผิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยควบคุมความมันด้วยนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็จะช่วยในเรื่องของผิวที่ไม่สม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งเขาจะช่วยฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวของเรานะคะ ก็คือจะทำให้ปัญหาผิวต่างๆเนี่ยลดน้อยลงด้วยนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อเจลนะคะ ไม่เหนียวเนอะหนะแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยก็คือมีความนุ่มมากๆนะคะ ทุกคนซึมได้ไวแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ดีเลยค่ะ สำหรับวิธีการใช้นะคะ ใช้ตัว applicator เนี่ยปาดเนื้อของเขาขึ้นมาประมาณหนึ่งเหรียญบาทนะคะ ทุกคนเราจะ warm น้องที่นิ้วก่อนนะคะ เราจะใช้นิ้วกลางและนิ้วนางในการเกลี่ยตัวเนื้อนะคะ ทาไปในทางเดียวกันนะคะ ทุกคนจะช่วยลดการเกิดของริ้วรอยด้วย ทาทั้งหน้าและลำคอเลยนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าและตอนก่อนนอนเลย แนะนำให้ทาหลังล้างหน้านะคะ ทุกคนก็คือล้างหน้าและซับหน้าให้เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถทาน้องได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นผลลัพธ์ที่เราได้ใช้มานะคะ คือน้องเห็นผลเร็วมากๆ ผิวหน้ามีความชุ่มชื้นขึ้นมากๆนะคะ รอยแดงที่เหมือนรอยสิวช่วงหน้าแก้มเนี่ย ก็คือยุบหายไปหมดเลย เรารู้สึกว่าเขาช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสดชื่น ดูสุขภาพดีมากๆนะคะ มีความอิ่มน้ำ ให้ผิวที่ดูนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยกู้ผิวที่ดูหมองคล้ำของเราได้ดีเลย รอยสิวอีกฝั่งหนึ่งของแก้มนะคะ ก็คือดูจางลงแบบชัดเจนเลย เราคิดว่าในส่วนของรูขุมขนเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการใช้เนี่ยที่มากกว่านี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนพอผิวหน้าของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ เราก็จะสามารถแต่งหน้าได้ติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แต่งหน้าได้สวยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ทุกคนคือผิวอ่ะมันจะดูแบบสุขภาพดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เราคิดว่าน้องเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย เพราะว่าเขามีเนื้อที่มีความบางเบานะคะ คือมันให้ความสบายผิวอะทุกคนไม่หนักผิวหน้าของเรานะคะ แล้วก็มีความเข้มข้นในตัวด้วย แล้วก็สำหรับใครที่ผิวเป็นสิวนะคะ ทุกคนน้องตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของใบบัวบกและเซรามายถึง ห้า ชนิดเลยนะคะ ก็คือจะช่วยปลอบประโลมผิวของเรานะคะ ไม่ให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองนะคะ ทุกคน แล้วก็น้องตัวนี้เนี่ยก็คือไม่อุดตันผิวนะคะ แต่ควรใช้ในปริมาณที่พอดีนะคะ ทุกคน เพราะว่าจะทำให้ดูดซึมเข้าสู่ผิวได้ดี แล้วก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูดซึมสกินแคร์ตัวอื่นได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวิธีลงสกินแคร์นะคะ คือมีคนคอมเมนต์เข้ามาถามค่อนข้างบ่อยนะคะ คือทุกคนเนี่ยสามารถลงตามเนื้อได้เลย ก็คือไล่จากเนื้อที่มีความบางเบาไปจนถึงเนื้อที่มีความหนักขึ้นนะคะ ถ้ายกตัวอย่างก็คือจะเป็นเนื้อน้ำ เนื้อเซรั่ม เนื้อเจล แล้วก็เนื้อครีมนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ที่จะทำให้เราใช้สกินแคร์แล้วเห็นผลได้เร็ว เห็นผลได้ไวมากยิ่งขึ้นนะคะ คือเมื่อก่อนเราจะเป็นคนที่ทาเข้าไปแบบเยอะๆๆๆทุกคน เพราะคิดว่าผิวกำลังแห้ง ผิวกำลังขาดน้ำ ผิวกำลังแบบต้องการความชุ่มชื้นนะคะ แต่จริงๆอะมันเยอะเกินไปทุกคน มันเยอะเกินกว่าที่ผิวของเราจะดูดซึมได้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาผิวต่างๆเนี่ยตามมาด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆให้นะคะ สามารถนำไปใช้กันได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับ วิธีการทาเวลาในการทาและขั้นตอนในการทานะคะ จะช่วยให้สกินแคร์ของเราเนี่ยเห็นผลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนนะคะ คือมีปัญหาผิวเหมือนเรา หรือว่ามีผิวแห้งมาก มีความหมองคล้ำนะคะ มีรอยสิวรอยดำรอยแดงต่างๆเนี่ยก็คือน้องตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยทุกคนสำหรับใครที่อยากลองตามน้องมาใช้นะคะ น้องตัวนี้เนี่ยราคาน่ารักด้วยทุกคนอยู่ที่ราคา สามร้อย กลางๆนะคะ มาในปริมาณ สามสิบ กรัมนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada และ TikTok Shop ของ SKINTIFIC ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไร รีวิวอะไร แต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ